กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง เฮามาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนคือเก่าพี่น้อง สภาพก็คือเก่า ฮ้างกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้เห็นกระเต็กลุหมดแล้ว บ่อนน้องชาย บ่อนลูกชายอยู่ก็เพหมดเลยพี่น้อง บัดนี้ฝนตกเนาะ เฮาบ่ได้มาก็หลายมื้อเติบ 5-6 มื้อพี่น้อง เฮาไปนะ อาทิตย์หนึ่งกลับมาเทื่อหนึ่ง ลูกชายก็นอนอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็นอนหลับเมื่อย ขี่รถหลายเมื่อยพี่น้องเอ้ย สาวการ์ตูนกำลังเฮ็ดแนวกินพี่น้อง หิวข้าวแล้วมาแต่บ้าน เฮ็ดเมนูหยังบาดนี้ ปิ้งปลาแดก แม่นบ่
ปิ้งปลาแดก พี่ ตัวนี้ปลาแดก
ปิ้งปลาแดกกับปลาดุก
คือหวานนะ
ปิ้งปลาแดกปลาดุกพี่น้อง แล้วก็สิตำบักพริกพี่น้องนี่
ตำแจ่ว
กินกับปิ้งปลาดุกพี่น้อง จักกินหยังสาวการ์ตูน
กินมะเขียบสุก
มะเขียบสุกน้อยหน่าพี่น้อง
น้อยหน่า
มาอยู่หม่องเก่าพี่น้องเอ้ย ตูบเก่าคือเก่าพี่น้อง ตูบน้อยคือเก่า กินข้าวแล้วสิไปหาเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย หาเห็ดปวกก่อน อยู่พี้ละพี่น้อง นี่หม่องนี่ละ เฮาสิไปหาเนาะ พออยู่พี้นะมันใกล้ป่าพี่น้อง เหลียวเห็นป่าแล้วอยากไปอยู่พี้นะ อยู่พุ้นมันไกลป่าโพด อยู่บ้านใกล้อยู่ แต่ว่าเห็ดบ่ค่อยหลายอยู่พุ้นนะ อยู่พี้ก็บ่หลายคือกัน แต่ว่าอยากไปนะ เพราะเฮาเคย เฮาอยู่หม่องนี้แล้วมันชินอยู่พี้แล้วเนาะพี่น้อง อยากไปหา ลูกชายก็นอน โอ้ย อำท่ามอยู่เนาะ เมื่อยแฮงเพิ่นนะ ขี่รถมันมือพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ปิ้งปลาดุก นึ่งผักพี่น้อง แจ่ว
งานจับถาดเนี่ย เอาน้ำ
แจ่วบักพริกพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง เป็นสีมืดๆ เด้อพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
เพราะว่าเฮา
เที่ยงกันพี่น้อง
มันเสียง
น้ำเนื้อเนี่ย ใบยัง นึ่งผัก ผักขะแยง โอ้ย ผักยัง ผักแป้งนัว
ว่าผักขะแยง ว่าแต่บ่อยากนะพี่น้อง
นึ่งผักแป้งนัวพี่น้อง เฮาเก็บมาจากบ้านย่า ปิ้งปลาดุกพัน แจ่วปลาแดก ยั่วๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาแซ่บๆ ด้วยกันพี่น้อง
บรรยากาศๆ
แซ่บ
เขาเขียวทมพี่น้องเอ้ย
กลับมาบ้านเด้อพี่น้องมื้อนี้
ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง สังเกตแล้วนะพี่น้อง ตูบน้อย ตูบห่างๆ พี่น้อง
ห่างบ่ห่างกับของเฮาเนาะ
แม่นอันนั้น ห่างบ่ห่างกับของข่อยแหละเนาะพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องนั่งเขาคนพี่น้อง สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย จะเห็นหัวแล้วบ่พี่น้อง หัวขาจะมันจ่อโพด เจ้ายืนก็ยังพอดีเลย ไปแล้วเคยก้ม คือปิ้งปลาดุกพี่น้อง
หัวขาด
นึ่งผัก
แซ่บ ผัก แซ่บ
แป้งนัว นี่ยังผักแป้งนัว ผักชูรส
ผักนัว
ผักนัวก็แล้วกันเนาะ เอามาใส่เป็นนัวกับนัว
สังเกตแจ่วฮะพี่น้อง เต็มถ้วย เราใช้จำคำเดียว เป็ดเลย
เน้นแจ่วพี่น้อง บ่ได้เน้นข้าวได้ ข้าวสิหมดก่อน
ข้าวก็จกระบานหน้า
ข้าวก็มาแต่บ้านย่าโพดโพ
แล้วคันเฮาบ่เอามาเฮาก็บ่ได้กิน เวลาเฮาบ่ได้มาไป ป้าก็บ่ฮู้ว่าเฮามา คันฮู้ว่าเฮามาป้าก็สิมาเพื่อ
มันกินอะไรกับขิงเนาะ
ใช่
ดอกพริกเนาะ คือกินขิงว่ะ
พริกเป็นเงี้ย
เป็นนี่บ่ เรื่องเขาพี่น้องสั้นๆ เลย บ่ายโมง
อ่ะ
นะ เดี๋ยวจะมื้ออิ่มบ่เนี่ย บ่หมดของ บ่หมดหรอก
จกของอะไรกันจะเบิด
บ่เอิ้น บ่เอิ้นแม่เฒ่ากิน
ถ้าไม่เห็นหรอก
บ่ ให้กินข้าวก็บ่เอิ้นข้อย เอิ้นข้อยน่ะเนาะ ผักให้กันให้ผักนะ
ฮะ
แซ่บให้กันผักนะ กินแล้วนัวตลอดเนาะ
ปลูกไว้ มันได้แซ่บ ป้าบุญเราเคยกินเฉพาะเนาะ นี่ขอให้บ่เคยกิน เคย
ว่านั้นเขาว่าบ่มี แต่นี่มีกันเนาะ คือว่ามีแต่ชาวบ้าน
มันอะไรบ่
เป็นครูเรื่องเพื่อนเพื่อนเนาะ ปลูกไว้
แซ่บเลย
แซ่บบ่ ตอกเป็นนัว
ซักคุณไปเห็นทีแรก คิดว่านะ ต้นมะฮุ่งเทศ
ผักแป้งนัว
เออ ผักกินได้ค่ะ
ผักชูรสพี่น้อง ผักนัวว่าแล้วก็ กินมันจะออกหวานๆ พี่น้องเอ้ย ลองไปนึ่งกินเด้อ ไผก็
คันมี
มันมี มีคนแล้ว ไม่ใช่จะเขาเอิ้นผักอิหยัง
ดอกจูบมาทางห้อง
ผักก็ยังว่ามันหวานดอกจุ่มๆเราให้เอาเลย เขาบอกเอาตัวจุ่มมา
ทำไมไม่เนาะ
นี่
หักบอกงูหักเพิ่นบ่กินเนาะ งา
แล้วบอกกิน ปลูกไว้ซื่อหรอก แต่ว่าปูแล้วกินแต่ว่าเนี่ยบ่เฮ็ดให้กินนะ เราแซ่บอยู่แน่นอนมัน
เออ
นี่เราบอกกิน เราเอาอีขอล้ำแซ่บเหมือนบ่
บ่แม่น
จังมาแซ่บเลย
ข่อยผู้บ่หิวข่อยก็ยังแซ่บ
มาตัวเดียว สิพอกินบ่พอดอก
บ่อิ่ม
บ่อิ่ม
ข่อยผู้บ่หิวไปเลย
ลูกชายนอนพอดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย รู้จักความอยู่มั้ย ปกติตื่น
นะ
ปกติตื่นแล้วเนาะกินข้าวไปนะ
แม่นเพิ่นจะมานอนอู่เพิ่น เพิ่นนอนแพใส่อู่เพิ่น
จะได้ยินพี่น้องเบิ่งกล้องก่อน เดี๋ยวมันแจ้งเนาะเป็นจังได มันเสียงแต่แดดเสียงแดดโพด มันจะเป็นสภาพมันเลย เห็นอยู่มั่วๆพี่น้องธรรมดาอยู่ มันเสียงแดดเนาะเห็นอะไรนั่นล่ะพี่น้อง
ก็แจ้ง
ต่อแสงแดด กินบ่ทันอิ่มดอกพี่น้องก็ แป๊บเดียวนะ บ่ทันฮอด10นาทีซ้ำ โอ้ย
กินข้าวครึ่งชั่วโมง
เช้าตูนี่กินข้าวมื้อหนึงครึ่งชั่วโมงแต่ละคาบ ปวดโพกินข้าว กินช้าพี่น้อง
ไม่หายนะ หายง่วง
แม่น
หายง่วงคือหายคน
คือบ่เห็นเขาเดี๋ยวกินข้าวกันเนาะ
เอาให้กิน
มันกินข้าวบ่ทำไม โอ้โห เผ็ด
บ่เผ็ด จ้ำหมากปลาแดก
เผ็ดเนาะ
จ้ำหมากพริกเนาะ
แม่น โอ้ย ไผก็มองเก็บมาอยู่ได้พี่น้อง แซ่บ กินยังแซ่บแฮงหวานพี่น้องเอ้ย ต้องใช้อันนั้นอยู่บ่นะ ต้องกินเฮือนเจ้าของเขา กินข้าวเขาแซ่บพี่น้อง
กินใส่กระแซ่บคือเก่า
บ่
ข้าวกระตุน
เจ้าการ์ตูนกินอยู่ใช่ครับ หลากหลังหมู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮือนย่ากะย่า
มาเพิ่นไปเฮือนย่าเขาสิอยากอาย
อันนี้เพิ่นบ่อายแล้ว เฮือนย่าก็ส่ำเฮือนแม่คือเก่าแหละ อายหยังเนาะ ไปจะอายหยังเนาะ ใหญ่มาจั่งเห็นกัน แจ่วก็ได้คุยพี่น้อง แซ่บแฮง จ้ำบ่ติด มันแห้งโพด
แค่ว่าแซ่บเขาเรียกซอกนี่ติ
เรียกบ่ถึง ไปแล้วพี่น้อง พอยัง ดอกยังไง
บอกกันมา อุ้ย บอกกันมา
มีลำไยหลานสาว เจ้าของ สาวตูนจะได้กินซ้ำหลานสาวบ่อิ่มนะ ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี